จากสถิติของสสช.พบว่าเพียง ห้า ปีจำนวนความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า สังคมต่างพุ่งความสนใจไปที่การใช้ความรุนแรงและล่วงละเมิดทางเพศ แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกมองข้าม ซึ่งมันทำร้ายภาวะจิตใจได้รวดเร็วฝังลึกและบ่อยที่สุดก็คือคำพูด ถ้าเราเปลี่ยนทุกคำให้เป็นคำพูดดีๆได้ล่ะ รักนะ My Family สิบ คำดีๆ ที่อยากบอกเธอ แคมเปญสุดอบอุ่นจาก Lion Family แพลตฟอร์มช้อปปิ้งสินค้าเพื่อดูแลคนในครอบครัว จัดโปรโมชั่นให้คุณถ่ายโค้ดส่วนลดด้วยคำดีๆที่คนในครอบครัวอยากได้ยิน เพียงกรอกคำเหล่านั้นในช่องส่วนลดแทนโค้ดตัวอักษรที่ไร้ความหมาย แต่ละคำจะซ่อนส่วนลดที่แตกต่างกันเป็นเซอร์ไพรส์กระตุ้นให้คนได้สนุกที่จะนึกถึงคำดีๆ สามารถช้อปปิ้งได้ง่าย ผ่านไลน์และเว็บไซต์ ทุกออเดอร์จะได้สติ๊กเกอร์เป็นของขวัญใช้ส่งต่อความรู้สึกให้กันได้อีกไม่เพียงแค่นั้น เรายังนำคำที่คนพิมพ์เข้ามามากที่สุดในแต่ละวัน ทำเป็นการ์ดคำ ส่งมวลดีๆให้ทุกคนก่อนกลับบ้าน ช่วยเพิ่มโอกาสให้คำเหล่านี้ได้ส่งความรู้สึกไปถึงครอบครัวที่เรารัก ขอบคุณนะ ที่ให้ Lion Family เป็นส่วนหนึ่งของคำดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว